สวัสดีครับพี่น้องอ่าพ่อกับบ่าวนัทคือเก่าครับพี่น้องครับ อ่า นะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวไหนดีๆนะครับ ไปกันเลยครับ ไปพี่น้องรดน้ำต้นไม้ครับมื้อนี้ แดดแห้งพี่น้องว่าไงนะ นะครับแดดแรงมาก นะครับ รดน้ำต้นไม้จักหน่อย อ่า ครับ อ่าทานตะวัน นะครับ เอาชุ่มๆไปเลย นะคนเจียงสีแดง <coughs> อ่าต้นพริก นะครับต้นพริกต้นพริก พริกกำนะครับ แล้วก็มะเขือเทศ <coughs> นะครับต้นมะเขือเทศ นะครับ อ่า อันนู้นตะไคร้ ตะไคร้มะ ข่า นะครับ ต้น มะเขือเทศนะครับ พริก เราเอาชุ่มๆไปเลย นะครับผักสวนครัวข้างบ้านนะครับพี่น้อง ปลูกไว้พอได้กินครับ อืม อืมพอบ่ได้ซื้อเนาะพี่น้องเนาะ อ่าปลูกไว้ครับพอบ่ได้ซื้อพอได้กินครับ โอเคครับ